สวัสดีครับ แซมมีรถหายากมาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ เป็น Toyota Camry เครื่องยนต์ สองจุดห้า ไฮบริด ปี สองพันสิบหก นะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น เท่านั้นนะครับ คันนี้เลย นี่ เป็นสีขาวมุกนะครับ รถมือเดียวไมล์แท้แน่นอนนะครับ สามารถตรวจสอบกับทางศูนย์ โตโยต้า ได้เลยนะครับ นี่ไฟด้านหน้านะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ลูกแก้วนะครับ นี่ไฟเลี้ยวนะครับ นี่เซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ มีให้สองจุดนะครับ นี่ ครับ ยางก็เป็นยางเดิมจากโรงงานนะครับ นี่ นะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ สัปดาห์ที่ ยี่สิบเอ็ด อ่ะ สัปดาห์ที่ สิบเอ็ด นะครับ อ่า นี่ให้ดู ตัวไฮบริดนะครับ ภายในเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าครับ ภายในเป็นเบาะสีครีมนะครับ นี่ นี่ดูสำเนาเล่มกันดีกว่า ปี สองพันสิบหก นะครับ นี่เป็นเบนซินไฟฟ้าเป็นไฮบริดนะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี สองร้อยห้า แรงม้านะครับ นี่รถลำดับแรกนะครับ อาคเนแคปิตอลนะครับ นี่นะครับ ถุงลมนิรภัยนะครับ มี สี่ ลูกนะครับ ด้านหน้า มาต่อด้านท้ายดีกว่า ด้านท้ายมีแอร์ตอนหลังนะครับสำหรับผู้โดยสารตอนหลังด้วยนะครับ มีที่พักแขนนะครับ นะครับ ทะเบียน สี่ศูนย์แปดสอง นะครับ เป็นไฮบริดนะครับ ถ้าเป็นด้านหลังนี่มีเซ็นเซอร์ให้ สี่ จุดนะครับ ด้านท้ายนะครับ มาดูล้ออะไหล่กันดีกว่านะครับ อยู่ครบ เอาหล่นหล่นหล่น นะครับ นี่นะครับ ล้ออะไหล่ยังมีครบนะครับ ล้ออะไหล่ก็คือเป็นแม็กนะครับ เหมือนลายเดียวกับติดรถมาเลยนะครับ มาตรวจสอบเลขไมล์กันอีกครั้งนะครับ นี่ นะครับ อันนี้อันนี้เป็นระบบเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ เราสามารถที่จะกดยกเลิกตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าได้นะครับ ระบบ Blind Spot Mode นะครับ อันนี้เป็น Traction Control นะครับ อันนี้เป็นระบบปรับกระจกด้านข้างนะครับ Push Start นะครับ มา เป็นเบาะ อ่า เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ นี่หนังยังไม่ถลอกนะครับ อันนี้จะเป็นลายไม้นะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ หน้าจอวิทยุจะเป็น ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับ แอร์แยกซ้ายขวานะครับเดี๋ยวแซมเปิดให้ดูเป็นแบบออโต้นะครับ นี่ นะครับ แยกซ้ายขวา เกียร์อัตโนมัตินะครับ เป็นแบบขั้นบันไดนะครับ แรงไปนิดนึง ดีก่อนนะครับ อ่า กุญแจมีให้สองชุดนะครับ จะมีแท่นชาร์จวางไว้ให้นะครับสำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับ นี่ นะครับ รถหายากนะครับ เป็นสีขาวมุกปี สองพันสิบหก นะครับ สองจุดห้า ไฮบริดนะครับ เลขไมล์แสนสองแซมเปิดจำหน่ายราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ราคาเงินสดก็ราคานี้รวมแวตเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟแนนซ์นะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเก้าเก้า นะครับ สำหรับลูกค้าประวัติดีผ่อนดีผ่อนตรงนะครับ รอบบิน สิบสอง รอบบินขึ้นไปนะครับ ผ่อนเบาๆครับ เพียงเดือนละ เก้าพัน กว่าบาทนะครับ เก้าพัน ปลายๆนะครับผม ยังไม่พอครับแซมยังแถมในส่วนของการรับประกันเครื่องแล้วก็เกียร์ให้อีก หนึ่ง ปี หรือว่า สองหมื่น กิโลเมตรให้ด้วยนะครับผม อยากเข้ามาดูรถโทรหาแซมได้ครับ ศูนย์แปดหก สามห้าสี่ สามหกเก้าสอง นะครับ แซมอยู่ตรงข้ามเยื้องๆบิ๊กซีบางพลีสมุทรปราการนะครับผม นี่นะครับ ย้ำเบอร์โทรกันอีกครั้งครับ ศูนย์แปดหก สามห้าสี่ สามหกเก้าสอง นะครับ โทรมาได้เลยนะครับ เบอร์เดียวรู้เรื่องนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ